สวัสดีครับ วันนี้เราจะมาทำความรู้จักกฎเหล็กอย่างหนึ่งของการลงทุน คืออย่าใส่ไข่ทั้งหมดไว้ในตะกร้าเพียงใบเดียว แต่เป็นการกระจายการลงทุนไปในสินทรัพย์หลากหลายประเภท และเป็นการกระจายความเสี่ยง นั่นก็คือการจัดสินทรัพย์เพื่อการลงทุน หรือ asset allocation ซึ่งจะเป็นตัวช่วยที่จะทำให้พอร์ตลงทุนของคุณไม่ขาดทุนอย่างหนักจากสินทรัพย์อย่างใดอย่างหนึ่งมากจนเกินไป เอาล่ะ งั้นเรามาเริ่มกันเลย การจัดสินทรัพย์เพื่อการลงทุนหรือ asset allocation คืออะไรกันนะ มันหมายถึงการกระจายการลงทุนของคุณไปยังสินทรัพย์ประเภทต่างๆ รวมไปถึงการกระจายไปยังอุตสาหกรรมและภูมิภาคที่แตกต่างกัน การทำเช่นนี้เปรียบเสมือนว่าคุณไม่ได้ใส่ไข่ทั้งหมดลงในตะกร้าเพียงใบเดียว แต่ได้ใส่ไข่กระจายไปยังตะกร้าหลายๆใบ โดยทางหลักทรัพย์ Phillip มีผลิตภัณฑ์ที่หลากหลาย ที่คุณจะสามารถเลือกมาใช้จัดพอร์ตในการลงทุนของคุณได้ครับ อย่างที่บอกไปแล้วว่าในสนามการลงทุนจริง ไม่มีสินทรัพย์ใดที่จะชนะตลาดหรือแพ้ตลาดตลอดไป การจัดสรรเงินลงทุนหรือ asset allocation นักลงทุนอาจคุ้นหูกับคำว่าการกระจายการลงทุนหรือการจัดพอร์ตลงทุน ที่จะช่วยลดความผันผวนหรือความเสี่ยงระหว่างทางที่ลงทุน รวมถึงสร้างผลตอบแทนให้เป็นไปตามที่คาดหวังในระยะยาวได้ แม้บางครั้งฟังแล้วว่ามันอาจจะรู้สึกเป็นเรื่องที่ซับซ้อน แต่ความจริงแล้วมีหลักพื้นฐานง่ายๆ โดยเริ่มจาก หนึ่ง ศึกษาข้อมูลการลงทุนแต่ละประเภทก่อนเลือกลงทุน หลักสำคัญที่สุดสำหรับการลงทุนทุกประเภท จำเป็นที่จะต้องศึกษาข้อมูลให้เข้าใจถ่องแท้เสียก่อน สอง มีสัดส่วนการลงทุนเหมาะกับเป้าหมายของตัวเอง ควรกระจายการลงทุนในสัดส่วนที่เหมาะสมกับวัตถุประสงค์ของการลงทุน ความสามารถในการยอมรับความเสี่ยง และข้อจำกัดของนักลงทุนแต่ละคน สาม การกระจายความเสี่ยงอย่างสมดุล กระจายความเสี่ยงอย่างสมดุล โดยที่เราจะต้องไม่ลงทุนในทางเลือกใดทางเลือกหนึ่งด้วยเงินทั้งหมดที่เรามี และในแต่ละทางเลือกก็ควรกระจายไปสู่หลักทรัพย์ที่หลากหลายความเสี่ยง เพื่อเพิ่มโอกาสสร้างผลตอบแทน สี่ ไม่หลากหลายหรือกระจัดกระจายมากเกินไป เพราะจะทำให้ยากในการติดตามราคาและข่าวสาร ห้า มีความยืดหยุ่นในระดับหนึ่ง สามารถปรับเปลี่ยนแผนการลงทุนได้อย่างทันท่วงที เมื่อสถานการณ์เปลี่ยนแปลงไป หก ประเมินสถานการณ์อย่างสม่ำเสมอ ควรติดตามข้อมูลข่าวสารต่างๆ และประเมินมูลค่าพอร์ตการลงทุนของตนเองอย่างสม่ำเสมอ เพื่อตรวจสอบว่าผลตอบแทนเป็นไปตามที่ตั้งเป้าหมายไว้หรือไม่ หรือว่าควรที่จะขยับขยายเพื่อเปลี่ยนแปลงแนวทางในการลงทุนใหม่ การกระจายความเสี่ยงเป็นสิ่งจำเป็นสำหรับพอร์ตการลงทุนของคุณ เนื่องจากช่วยลดความเสี่ยง รวมไปถึงลดผลกระทบจากความผันผวนของตลาด เพื่อเพิ่มโอกาสในการให้ผลตอบแทน และส่งเสริมความมั่นคงในระยะยาว และนี่ก็คือแนวทางในการลงทุนที่นำมาฝากในวันนี้ โดยหากคุณสนใจในการลงทุน สามารถติดตามช่องทางของเราได้ที่ คิว อาร์ Code ที่ขึ้นมา หรือลิงก์ใน description ได้เลยนะครับ คุณผู้ชมคิดเห็นยังไง สามารถคอมเมนต์มาแลกเปลี่ยนกันได้ และหากชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe และกดแชร์คลิปนี้กันเยอะๆนะครับ สำหรับวันนี้ สวัสดีครับ